นี่เจ้าถึงขนาดพูดคนเดียวแล้วหรือ
อ้าวพ่อชาญ มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ก็ตั้งแต่ที่เจ้าพูดคนเดียวนั่นแหละ ช่วงนี้ เจ้าอยู่ไว้ห่างจากแม่น้ำลำคลองไว้นะ เจ้าจะปลอดภัย
เตือนใคร ข้าไม่กลัวไอ้จระเข้นั่นหรอก
ยังจะดื้ออีก มันกินคนไปหลายศพแล้ว เจ้าไม่สำเนียกบ้างหรือ
ข้าพูดจริง ข้ามีของดี ไม่กลัวมันหรอก
ของดีอะไรของเจ้า ถึงกั้นจระเข้ได้
สร้อยนี้อย่างไร ถ้าข้ามีภัยข้าก็จะเรียกเจ้าของสร้อยนี้ออกมาให้สู้กับไอ้จระเข้นั่นซะเลย
ข้าเป็นบ่าวของเจ้าไปแล้ว เจ้าเรียกเมื่อไหร่ข้าก็ต้องมา จะว่าอย่างนั้นละสิ